มัคคุเทศก์น้อย จะพาคุณเที่ยวทุกที่
ติดตามความสนุกสนานกับน้องๆมัคคุเทศก์น้อยประจำจังหวัดเลย จะพาพวกเราเดินทางท่องเที่ยวไปอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยกันนะครับ
ไปเลยค่ะ
แก่งคุดคู้จุดชมวิวสุดโรแมนติก ริมฝั่งแม่น้ำโขง ถนนคนเดินเชียงคาน สีสันแหล่งช้อปปิ้ง ใส่บาตรข้าวเหนียว วิถีชีวิตวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวเชียงคาน สกายวอล์กแลนด์มาร์คชมวิว สุดเสียวแห่งใหม่ของเชียงคาน พิพิธภัณฑ์ไทยดำ แหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ชมวิถีชีวิตชาวไทยดำ จะสนุกสนานขนาดไหน อย่าลืมติดตามชมรายการมัคคุเทศก์น้อย เพื่อวิถีชุมชนภาคอีสาน ไปกับพี่น็อตและน้องๆมัคคุเทศก์น้อยกันนะครับ
มัคคุเทศก์น้อย เต็มร้อยสนุกทุกเส้นทาง